สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้โปรแกรม topup ทรี นะครับ หรือ topup สาม สิ่งที่เราต้องเตรียม หรือต้องมีในขั้นต้นนะครับ ต้องมีโทรศัพท์ที่สามารถรองรับได้สามซิมนะครับ อย่างเช่นเครื่องนี้นะครับ เห็นไหมครับ เครื่องนี้จะรองรับสามซิมนะครับ นี่ครับ อันนี้ซิมหนึ่งนะครับ ดูดีนะครับ ซิมหนึ่งเปิดไฟก่อนเห็นไหมครับ นี่ซิมหนึ่งซิมสองซิมสามนะครับ ซึ่งเครื่องเดียวรองรับไปสามซิม ก็หมายความว่าเครื่องเดียวสามารถเติมเงินมือถือได้สามระบบนะครับ วิธีใช้นะครับ โปรแกรมไม่ได้ฟิกอะไรไม่มากนะครับ แค่แค่เราต้องจำให้ได้ว่าค่ายไหนอยู่ซิมไหนนะครับ อันนี้เราจะใส่ One to Call หรือว่าค่าย เอ ไอ เอส นะครับ ไว้ในซิมหนึ่งนะครับ เอ ไอ เอส ไว้ซิมหนึ่งส่วน True นะครับนี่ครับ True True Move เราจะไว้ซิมสองนะครับ True Move ไว้ซิมสองแล้วก็ Happy ดี แท็ก ไว้ซิมสามนะครับเสร็จเปิดเครื่องปกตินะครับรอสักพักหนึ่งซึ่งตรงนี้นะครับ ตัวโปรแกรมรอสักพักซึ่งโปรแกรมตัวนี้นะครับ ชื่อว่าโปรแกรม topup สาม topup เติมเงินออนไลน์ สาม ระบบ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play พิมพ์คำว่า topup สาม เข้าไปเลยนะครับ topup สาม Google Play เอาลืมไปผมยังไม่ได้เอาขึ้น store นะครับ พิมพ์คำว่า topup สาม เข้าไป ก็จะขึ้นมาแล้วก็ติดตั้งกันเลยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เข้าไปโปรแกรมก่อน นี่นะครับ แล้วก็เลือกว่าเราจะเติมให้ค่ายไหน อย่างเช่นถ้าลูกค้ามาเติม One to Call กด One to Call เข้าไป ใส่จำนวนเงินใส่เบอร์โทรก่อนอันแรก สมมติว่าเบอร์โทร ศูนย์ แปด ซึ่งตรงนี้ค่าตรงนี้จะ fix ไว้ที่ สิบ ตัวอักษรนะครับ สิบ ตัวเลข ว่าจำนวนเงินจำนวนเงิน สมมติว่าเติม ห้าสิบ บาท หรือว่าเติม ห้าร้อยอ่ะ จะไม่ถึง ห้าพัน นะครับ เพราะว่าอันนี้ fix ไว้แค่ สาม ตัว ผมเติม ห้าสิบ บาท รหัส รหัสตรงนี้ซึ่งเป็นรหัสที่เราได้มาจากการสมัครเป็นตัวแทนเติมเงินออนไลน์ รหัสตัวนี้ควรเป็นรหัสที่มันเป็นความลับนะครับ ไม่ให้ใครรู้ ซึ่งก็กดไปเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่ามันรับแค่สี่ตัว เรากดโทรออก โปรแกรมก็จะพาวิ่งขึ้นมาสู่หน้าสมุดโทรศัพท์โทรออก ครั้งนี้เราต้องจำให้ได้ตอนที่เราใส่ซิม เราใส่เข้าไปในสล็อตช่องไหน เมื่อกี้เราเติม one to call ซึ่ง one to call มาอยู่ในช่องที่หนึ่ง เราก็กดโทรออกซิมหนึ่งใช่ไหมครับ ก็จะเป็นการส่งเข้าไป กดออกไปเลยนะครับ อันนี้เครื่องยังไม่ได้ทำการลงรหัส ยังไม่ได้ทำการสมัครตัวแทนเติมเงินออนไลน์นะครับ ต่อไป มาเริ่มมาลองทดสอบ True ดูนะครับ True True เราใส่ไว้ที่ซิมสอง เราก็จำให้ได้ เวลาเรากดเราควรกดให้ถูกนะครับ แต่ไม่เป็นไรถ้ากดไม่ถูกมันก็จะไม่เติมให้อีกแล้ว อันนี้เติมซิมทูนะครับ อันนี้ค่ามันจะเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนไปตามไปนะ มันจะเปลี่ยนไปตาม default ของโปรไอในการเติมเงิน ตรงนี้เราก็ถ้าซิมสองมันเป็น True Move ซึ่งลูกค้ามาเติม True Move เราก็กดออกตัวออกซิมสอง ซึ่งเครื่องผมตั้งโรมมิ่งไว้ มันก็เป็นอย่างนี้ อันนี้ก็เช่นกัน ยังไม่ได้สมัคร จะลองดู ดี แท็ก Happy ดี แท็ก ก็เหมือนกันครับ ใส่เบอร์เข้าไป สิบบาท นะครับ กดโทรออก ตอนที่เราใส่ซิม ดี แท็ก เราใส่เป็นซิมสาม กดออกซิมสาม ก็จะมีการส่งข้อความออกไป ก็ประมาณนี้ครับ จบครับผม